มาตรา31 โฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่ได้ออกสืบเนื่องมาจากใบจองตามมาตรา30และมาตรา33ห้ามมิให้ผู้ได้มาซึ่งสิทธิในที่ดินดังกล่าวโอนที่ดินนั้นให้แก่ผู้อื่นในกรณีดังต่อไปนี้ อนุหนึ่งถ้าเป็นกรณีที่ได้ออกใบจองหลังวันที่14ธันวาคมพ.ศ. 2515ห้ามโอนภายในกำหนด10ปีนับแต่วันได้รับโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ อนุสองถ้าเป็นกรณีที่ได้ออกใบจองก่อนวันที่14ธันวาคมพ.ศ. 2515เฉพาะที่รัฐให้ช่วยเหลือในด้านสาธารณูปโภคเนื่องจากการจัดที่ดินห้ามโอนภายในกำหนด5ปีนับแต่วันที่ได้รับโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ความในวรรคหนึ่งมิให้ใช้บังคับแก่กรณีที่ดินนั้นตกทอดทางมรดกหรือโอนให้แก่ทบวงการเมืององค์การของรัฐบาลตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์การของรัฐบาลรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัตินี้หรือโอนให้แก่สหกรณ์เพื่อชำระหนี้โดยได้รับอนุมัติจากนายทะเบียนสหกรณ์ภายในกำหนดเวลาห้ามโอนตามวรรคหนึ่งที่ดินนั้นไม่อยู่ข่ายแห่งการบังคับคดี